นุกธนดลตอบแล้วหลังเป็นต้นเหตุเจนนี่ยิวทะเลาะกันเผยโทรเคลียร์กันแล้ว นุกธนดลตอบแล้วหลังเป็นต้นเหตุเจนนี่ยิวทะเลาะกันเผยโทรเคลียร์กันแล้วพร้อมบอกวาเลนไทน์ไม่เหงาทำงานกับปายปาย โอริโอ เป็นดราม่าในโลกออนไลน์มาก่อนหน้านี้สำหรับคู่ของเจนนี่และยิวที่ขณะไลฟ์สดสาวเจนนี่ได้พูดว่านุกแกหอมแก้มผัวฉันทำไมแกมีอะไรแกก็มาลงที่ฉันทำเอายิวโกรธจัดปาของใส่หน้าเจนนี่กระชากแขนเดินออกจากไลฟ์ล่าสุดด้านนุกธนดลได้เจอกับสื่อมวลชนก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้พร้อมเผยแพลนวาเลนไทน์กับปายปาย โอริโอ ล่าสุดนุกธนดลที่ได้มาถ่ายทำภาพยนตร์ชปะดะและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าวันนี้เป็นซีนสุดท้ายในการถ่ายหนังกับผู้จัดเบิ้ลปทุมราชเรื่องค่าตัวที่เขาบอกอีกสองปีจะจ่ายก็ต้องเรียกมาคุยกันหน่อยช่วงนี้เขาก็พูดเรื่องนี้บ่อยๆด้วยบอกขำๆไม่กลัวเพราะวันนี้นักข่าวอยู่เยอะด้วยจริงๆงานนี้เป็นงานใหญ่ๆงานแรกถ้าเช็คจะเด้งในงานแรกก็นักข่าวเตรียมตัวมาเลย เขาบอกค่าตัวพี่ก้อง เจ็ดพัน งั้นของตน เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ บาทแล้วกันบอกเอาจริงๆร่วมงานกับเขาเหมือนกันงานกับพี่ชายกับครอบครัวจริงๆตนกับเบิ้ลอายุเท่ากันแต่ตนให้เกียรติเพราะเขาเป็นศิลปินรุ่นพี่เขาสอนเราในหลายๆอย่างเลียนแบบเป็นบางสิ่งแล้วกัน บอกวาเลนไทน์ปีนี้ก็ทำงานไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตกับปายจริงๆก็เป็นแบบนี้ทุกปีปีนี้ก็ยังดีใจอยู่แล้วที่ได้ร่วมทำงานกับปายในวันพิเศษอีกวันหนึ่งเมื่อกี้ที่เขาอกอยากได้ช่องเงิน หนึ่งแสน บาทจากตนจริงๆเอาตนมาสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าเงินค่าหนังก็ไม่รู้จะได้เปล่าถ้าถามตนพวกเราไม่อยากได้อะไรของกันและกันหรอก สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากให้แต่ละคนมีความสุขร่างกายแข็งแรง ถามต่อเรื่องดราม่าเจนนี่ยิวที่ทะเลาะกันเพราะตนนุกบอกจริงๆเมื่อคืนตนยังไปเตะบอลกับยิวอยู่เลยก็ได้ถามเขาเขารักภรรยามากบอกมันเป็นเรื่องที่คู่รักมีงอนกันหน่อยๆตนก็ถามว่างอนกันนานไหมเขาก็บอกไม่นานแป๊บเดียวข่าวไปตีโพยตีพายไป ส่วนในไลฟ์ที่มีการปาของกันตนก็ได้เห็นเราก็เป็นห่วงเขาแหละกลัวว่าเราจะไปทำให้ครอบครัวแตกแยกไหมวันที่เห็นข่าวตนก็ทักไปหายิวเขาโทรกลับแล้วมาบอกไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆเองกับเจนนี่ก็ได้คุยเขาอกว่าฉันขอโทษที่เอาชื่อเธอไปโดนดราม่าด้วยตนก็บอกไม่เป็นไรเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นเงินแสนหนึ่งได้ไหมเขาก็บอกว่างั้นกูไม่ขอโทษแล้วย้ำเคลียร์กันแล้วเราเป็นเพื่อนกันสักวันตนจะไปกินข้าวบ้านเขา